รายการผู้หญิง ดอทคอม at ไฟว์
Mío, pedazo de cielo que Dios me dio. Te miro y te miro y al fin
สวัสดีค่ะ
bendigo
คุณผู้ชมคะพบกับอุ๋ยนะคะ ในรายการผู้หญิง ดอทคอม at ไฟว์ ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็จะมีเรื่องราวดีๆ มาฝากคุณผู้ชมนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
Porque eres de mi vida un pedacito.
ช่วงแรกในวันนี้นะคะ เอาใจคนรักสุขภาพค่ะสำหรับคนที่กังวลเรื่องของความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งนะคะ อาจารย์ณัฐวัฒน์บอกว่าการดูแลอย่างง่าย ๆเลยนะคะ นั่นก็คือการตรวจเลือดหาค่ามะเร็งนั่นเองนะคะ และถ้าเราตรวจพบแล้วนะคะว่าเรามีความเสี่ยงของการเป็นโรคมะเร็งนะคะ จะมีการดูแลตัวเองยังไงนะคะ อาจารย์ณัฐวัฒน์มีคำตอบมาให้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ
เดี๋ยวนี้เรามีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากนะครับ สามารถที่จะตรวจเลือด เพียงเจาะเลือดไปแค่ห้าซีซีมะเร็งที่จะเกิดขึ้น เช่นในมะเร็งเต้านมไหมมะเร็งปอด มะเร็งมดลูกรังไข่ มะเร็งลำไส้ มะเร็งถุงน้ำดี ท่อน้ำดี หรืออะไรต่างๆมากมาย เกือบๆจะทุกอวัยวะก็ว่าได้ ซึ่งมีหลายท่านในประสบการณ์ของเราพบว่าหลายท่านที่ยังไม่ได้เป็นมะเร็ง คิดว่ายังไม่ได้เป็นมะเร็งมาตรวจคัดกรอง เพื่อจะรู้ว่าปัจจัยเสี่ยงมีขนาดไหน ปรากฏว่าเมื่อผลการตรวจออกมาแล้ว ปรากฏว่าค่ามะเร็งของบางอวัยวะของท่านเหล่านั้นเนี่ยมีค่าเกิน ค่าเกินมาตรฐาน ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าเผื่อเราไปตรวจละเอียดก็ยังจะไม่เจอก้อนมะเร็ง เพราะว่ามะเร็งมันอยู่ในช่วงของการกำลังรวมตัวหรือรวมเซลล์มะเร็งขึ้นมาเท่านั้นเอง เรียกว่ามีปัจจัยเสี่ยงของการจะเป็นมะเร็งสูง มันจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากทีเดียว เพราะว่าคนที่มีปัจจัยเสี่ยงสูงจะเป็นมะเร็งอย่างนี้เนี่ยนะครับ อาการไม่มีเลย จะดูเหมือนเป็นคนที่มีความปกติทุกประการ แต่ปรากฏว่ามันมีการ แบ่งเซลล์ที่ผิดปกติเกิดขึ้นแล้วจากการตรวจ เคสเหล่านี้นะครับ ถ้าเขาไม่รู้ตัวเขาปล่อยไว้อีกสักหกเดือน ปีสองปีเนี่ย แน่นอนครับ เขาจะเจอก้อนมะเร็งแน่นอน ดังนั้นเพื่อการป้องกันและการคัดกรองที่ดีนั้น เมื่อเราตรวจพบว่าท่านมีความเสี่ยงจากการจะเป็นมะเร็ง เราก็จะมีกระบวนการปฏิบัติตัว โดยใช้หลักการทางด้านอาหารทดแทนอย่างน้อยแทนอาหารวันละสองมื้อ ท่านมีโอกาสทานอาหารปกติได้อีกหนึ่งมื้อ แล้วก็ข้อ ปฏิบัติตัวอื่นๆอีกบ้างพอสมควร ซึ่งไม่ไม่มากเท่าไหร่ เพื่อลดปัจจัยเสี่ยงของการจะเป็นมะเร็ง เพราะว่ามะเร็งเมื่อเป็นแล้ว การรักษาพยาบาลยุ่งยากซับซ้อนมาก โอกาสหายน้อยมาก ท่านก็สามารถใช้กระบวนการเหล่านี้เพื่อลดปัจจัยเสี่ยงของการจะเป็นมะเร็ง และท่านก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ ขอฝากไว้ครับ
เป็นไงคะคุณผู้ชมคะได้ฟังอาจารย์ณัฐวัฒน์แล้วนะคะ ถ้าคุณผู้ชมยังมีข้อสงสัยอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรไปได้ค่ะที่หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ หนึ่งศูนย์สี่เก้าสี่ ค่ะ ซึ่งถ้าอาจารย์ไม่รับสายไม่ต้องกังวลนะคะ อาจารย์จะโทรกลับทุกสายค่ะ และคุณผู้ชมนะคะที่อยากได้ข้อมูลในเชิงลึกนะคะ อาจารย์ณัฐวัฒน์มีจัดเวิร์กช็อปนะคะ เพื่อคนรักสุขภาพและวิธีการปฏิบัติตัวเองให้ห่างไกลจากโรคมะเร็งนะคะ ซึ่งรับเพียง สิบ คนทั้งนั้น และก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ
สนับสนุนรายการโดย เครื่องผลิตน้ำอัลคาไลน์ เค วาย เค อันดับหนึ่งจากประเทศเกาหลี ผลิตภัณฑ์ธัญพืชถั่วงาตราข้าวทอง รวมคุณค่าคัดสรรจากธัญพืช ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคณิษฐา เอส เอส และคณิษฐา เอส Gold สูตรกลูตาไทโอนและถั่วขาว เพื่อผิวแลดูขาวใส พร้อมสลายไขมันแบบปลอดภัย ช่วงสิงซ่าพาทำดี
มาถึงช่วงสิงซ่าพาทำดีนะคะ วันนี้เรามีตัวอย่างการทำความดีของสาวสวยระดับประเทศเลยนะคะ นอกจากจะสวยแล้วยังนิสัยดีด้วยนะคะ จะเป็นใครเราไปชมเลยค่ะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยจะชวนให้คนคิดดีค่ะ เพราะทุกวันนี้เนี่ยนะคะการกระทำของเราเนี่ยนะคะมันก็ออกมาจากความคิดของคนทุกคนเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเราคิดดีเนี่ยนะคะ การกระทำที่มันจะแสดงออกมาบนโลกใบนี้เนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ให้กับคนรอบข้างนะคะ แล้วก็ให้กับโลกของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
โอ้ก็ต้องขอขอบคุณน้องหมิงคนสวยนะคะ ที่มาแนะนำตัวอย่างการทำความดีง่ายๆ ที่เราสามารถทำได้ทุกวันค่ะ ช่วงนี้นะคะ เราพักสักครู่เดี๋ยวเรากลับมาพบกันค่ะ
สนับสนุนการทำดีโดย ทุกหยดซ่าโซดาสิงห์
ช่วงผู้หญิงเล่าเรื่องในวันนี้นะคะ เราจะมาอัปเดตในเรื่องความงามของผู้หญิงกันนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ ผู้หญิงในยุคนี้ใส่ใจตัวเองดูแลกันมากขึ้นนะคะทำให้นวัตกรรมในเรื่องของความงามเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะคะ และหนึ่งในความงามที่ผู้หญิงหลาย ๆ คนให้ความสนใจและกังวลมากนั่นก็คือเรื่องของการกำจัดไขมันส่วนเกินหรือความอ้วนนั่นเองค่ะจากการที่นวัตกรรมความงามของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะคะ หลายๆคนนะคะก็อาจจะตกเป็นเหยื่อนะคะทำให้ค่ะแทนที่ว่าจะสวยกลายเป็นสวยสยองตกเป็นข่าวหน้าหนึ่งให้เห็นอยู่ทั่วๆไปตามข่าวปัจจุบันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะอุ๋ยอยากให้ผู้หญิงยุคใหม่รู้เท่าทันเทคโนโลยีความงามนะคะอุ๋ยเลยนัดกับคุณหมอนะคะ ที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการแก้ปัญหาเรื่องนี้นะคะ ที่จะให้ความรู้อย่างกระจ่างและข้อมูลที่ถูกต้องกับคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณหมอกันเลยค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้อุ๋ยอยู่กับแพทย์หญิงดารินม่วงไทยนะคะ แพทย์เฉพาะทางทางด้านศัลยกรรมตกแต่งแถวหน้าของเมืองไทยเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พูดถึงเรื่องความสวยความงามนะคะคุณผู้ชมคะกับเรื่องผู้หญิงที่พูดกันไม่จบเลยและอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่เป็นเรื่องที่แบบว่าเขาเรียกว่าเรื่องคลาสสิกมากนะคะ
อือฮึ
เป็นการแบบแก้ปัญหากันนั่นก็คือเรื่องของความอ้วนนั่นเองนะคะ คราวนี้อยากให้คุณหมอแนะนำนิดนึงนะคะ พูดถึงมันมีเทคนิคเยอะแยะมากมายในการกำจัดไขมันแล้วก็ความอ้วนเนี่ยอยากให้คุณหมอย้อนถึงอดีตเนี่ยวิวัฒนาการต่างๆเหล่านี้ในการกำจัดไขมันมีอะไรบ้างจนถึงปัจจุบันค่ะ
ก็นอกจากในเรื่องของการคุมอาหารแล้วก็การออกกำลังกายนะคะ
ค่ะ
ก็สมัยก่อนเลยเราก็ใช้เป็นการดูดไขมัน ก็จะใช้เป็นแรงเขาเรียกแรงสูญญากาศ ดูดออกมาเสร็จก็ไขมันก็ออกไป จะมี ข้อเสียได้หลายอย่างหนึ่งคือมันจะเจ็บ
อื
อันที่สองเราใช้แรงดูดจากสุญญากาศอย่างเดียว
ม
เพราะฉะนั้นอาการเขียวบวมช้ำจะเยอะนะคะ
อืม
แล้วก็จะพักฟื้นยาว ถ้าเกิดว่าดูดได้ไม่ดีนะคะ อาจจะมีพบในเรื่องของการเกิดคลื่นหรืออะไรได้ด้วยแต่ว่าในยุคปัจจุบันเทคโนโลยีมันพัฒนามากยิ่งขึ้นนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ปัจจุบันนี้เรามีเป็นลักษณะของ vaser เข้าไปละลายไขมันก่อน
อืม
ก่อนที่เราจะใช้แรงดูดแบบวิธีเดิมในการกำจัดไขมันออกไปนะคะ ข้อดีในลักษณะของกลุ่ม vaser เนี่ยก็คือหนึ่งอาการเขียวบวมช้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะน้อยกว่าเดิม ดูดง่ายขึ้น
ค่ะ
เจ็บน้อยลง พักฟื้นน้อยลง
อืม
ถ้าเป็นจุดเล็กๆจริงๆสามารถกลับไปทำงานได้เลย แล้วก็จริงๆในยุคปัจจุบันก็จะมีการพยายามที่จะเพิ่มเติมตัวใหม่ๆ เช่น ในเรื่องของการใส่ อาร์ เอฟ เข้าไปเป็นคลื่นวิทยุนะคะ
ค่ะ
พวกนี้จะเข้าไปกระชับผิวเสร็จสรรพในื
อ ม
ในในครั้งเดียวเลย
เป็นการแบบกำจัดไขมันเฉพาะจุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แขนขาหน้าท้องน่องใต้คาง
อืม คราวนี้เนี่ยสมมุติว่ามันลดมาได้ระดับหนึ่งนะคะแล้วมันจะกลับมาใหญ่เหมือนเดิมไหม
กลุ่มนี้ขึ้นอยู่กับการควบคุมพฤติกรรมหลังจากการดูดไขมันไปนะคะยังมีทานเยอะอยู่ไม่ออกกำลังกายมันก็สามารถกลับขึ้นมาได้อีกขึ้นอยู่กับการควบคุมพฤติกรรมของเรา
ค่ะ อ๋อเราก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยเนอะคือกำจัดไปแล้วเราก็ต้องดูแลตัวเองออกกำลังกายแล้วก็ทานอาหารให้เหมาะสม
ใช่ ถูกต้อง อือฮึ ใช่ค่ะ
แหมวันนี้นะคะได้มาคุยกับคุณหมอดารินนะคะคงต้องเจาะลึกถึงปัญหาอะไรบ้างนะคะนอกจากความอ้วนไขมันส่วนเกินแล้วเนี่ยผู้หญิงมาแบบปรึกษาคุณหมอบ่อยมาก
อืมจะเป็นปัญหาเรื่องหน้าอกอะค่ะ ปัจจุบันผู้หญิงผอมลงเพราะฉะนั้นหน้าอกโดยส่วนใหญ่ก็จะเล็กตามไปด้วย
อื
ก็จะมาปรึกษาเรื่องอยากเพิ่มขนาด
ม
อยากให้เข้ารูป
แล้วคุณหมอมีทางเลือกให้กับผู้หญิงเหล่านั้นยังไงบ้างคะ
อือฮึ ก็จริงๆปัจจุบันการเสริมหน้าอกไม่ต้องกังวล ปัจจุบันมันมีเทคนิคใหม่ ซึ่งจะทำให้ในเรื่องของความเจ็บน้อยลงนะคะ เป็นการเสริมหน้าอกโดยการผ่าตัดผ่านกล้อง ปกติเวลาเราเสริมหน้าอกเนี่ยเราต้องใส่ใต้กล้ามเนื้อนะคะ
ค่ะ
หมอศัลยกรรมจะต้องเข้าไปเลาะโพรงใต้กล้ามเนื้อ อันนี้การเลาะผ่านกล้องเนี่ยจะทำให้โอกาสโดนเส้นเลือดเส้นประสาทหรืออะไรเงี้ยน้อยกว่า
อืม
ข้อดีก็คือเจ็บน้อยลง เลือดออกหรือว่าเขียวช้ำหลังผ่าตัดก็จะน้อยลงนะคะแผลจะเล็กลง
อืม อยากให้คุณหมอแนะนำนิดนึงนะคะสำหรับคนที่กำลังมองวิธีการดูแลตัวเองนะคะในเรื่องของการทำศัลยกรรมเนี่ยให้คุณหมอแนะนำนิดนึงว่าต้องคำนึงถึงอะไรบ้างคะ
อือฮึ หนึ่งควรหาข้อมูลในแต่ละอย่างให้ให้ให้ละเอียดก่อนที่เราจะตัดสินใจไปทำคุยกับคุณหมอให้ให้ละเอียดปัญหาที่จะเกิดขึ้นการดูแลตัวเองพวกนี้พวกนี้เราจะต้องรู้เพื่อจะปฏิบัติตัวให้ถูกต้องนะคะ อันที่สามก็คือ ดูในเรื่องของคุณหมอแล้วก็สถานที่ที่จะเข้ารับบริการ อันนี้เป็นปัจจัยที่สำคัญ
วันนี้นะคะก็ได้ข้อมูลดีๆนะคะในการปรับลุคสำหรับผู้หญิงหลายๆเรื่องเลยค่ะแต่ในเรื่องของข้อมูลนะคะคุณผู้ชมก่อนทำอะไรต้องปรึกษาให้แน่นอนก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัยของตัวเองค่ะสามารถโทรสอบถามได้นะคะที่หมายเลข ศูนย์ แปด แปด สอง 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 แปด หก หก ศูนย์ หรืออีกหมายเลขหนึ่งนะคะ ศูนย์ แปด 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 เก้า ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง ค่ะ ทิ้งท้ายอีกหนึ่งหมายเลขนะคะ ศูนย์ สอง เก้า สาม ศูนย์ สาม ห้า หก ห้า ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ อุ๋ยก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอดารินมากเลย ที่มาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องความงามในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ สถานที่สวยๆ ที่อนุญาตให้เรามาได้พูดคุยกับคุณหมอในวันนี้นะคะ ที่ The Zip Beauty Clinic สาขาเมเจอร์รัชโยธินค่ะ
คุณผู้ชมคะพูดถึงศาสตร์ของการเรียกโชคเรียกลาภแล้วเนี่ยนะคะ หลายคนมักจะเข้าใจว่าเราจะต้องไปไหว้พระขอพรอย่างเดียว หรือเราจะต้องปรับฮวงจุ้ยบ้านของเราอย่างเดียวนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญอีกวิธีหนึ่งที่คุณผู้ชมทำได้ด้วยตัวเองแบบง่าย ๆ เลยคือ การปรับฮวงจุ้ยบุคคลคือตัวเราเองนั่นเองค่ะ แต่วิธีนี้จะทำได้ยังไงและปรับแบบไหน อาจารย์เกศธัญมัยมาให้ความรู้กับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะคำว่าปรับฮวงจุ้ยบุคคลอาจจะเป็นเรื่องใหม่นิดนึง
ค่ะ ค่ะ
สำหรับหลาย ๆ คนนะคะ รู้จักแต่ฮวงจุ้ยบ้านฮวงจุ้ยบุคคลคืออะไรทำไมต้องปรับ
ค่ะ ฮวงจุ้ยบุคคลจริงๆก็เหมือนเป็น personality บุคลิกภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ทำไมต้องปรับเพราะว่าคือจริงๆเนี่ยเกดว่าตรงไหนที่มันมีแสงหรือแบบมันดูดีดูเป๊ะเนี่ยมันน่าจะเป็นที่ดึงดูดกระแสชี่แห่งโชคได้ดี ทุกอย่างในโลกเนี่ยมีพลังงานอยู่ในตัว ถ้าเราเอามาจับวางให้มันเหมาะเจาะ มันก็สามารถทำให้กระแสพลังงานที่อยู่ในตัวเรากลมกล่อม แต่ว่าถ้าเอาโดยรวมเราดูรหัสธาตุปี
อ๋อ มาเสง
รหัสธาตุปีคือปีปีมะเสงใช่ไหมคะงูเห่าน้ำเพราะฉะนั้นคือธาตุน้ำธาตุน้ำเนี่ยไม้เด็ดเรียกโชคเนี่ยมีสีเขียว
ค่ะ
มีสีฟ้า แล้วก็มีสีทองหรือสีเงิน
สามสีคุณผู้ชมเตรียมจดไว้เลยนะคะ
อ่า นะคะดูมามาดูกันว่าจะเอาสีอะไรไปไว้ตรงไหนดี ในปีปีมะเสงปีนี้นะคะสิ่งที่จะต้องเน้นก็คือหัวกับเท้าเช่นกันเพราะเหนือกับใต้
ค่ะ อืมอืม
อ่าทิศใต้คือทิศของความมั่งคั่งโชคลาภความสำเร็จ
ค่ะ อ๋อ คุณเกศบอกปีมะเสงเอ่อโชคลาภมาทางทิศใต้เพราะฉะนั้นต้องเน้นอะไรกับที่เท้าเรา
ทิศใต้ พยายามทาสีเล็บที่มีเนื้อ glitter อ่าเนื้อ
อ๋อ
glitter แบบแวววาวแวววาวมีสีเขียว สีฟ้า สีน้ำเงินนะคะ
ค่ะสามสีนี้
อันนี้ก็สามสีนี้ทาได้เลยนะคะ ในส่วนของหัวนะคะทิศเหนือ
ทิศเหนือทิศเหนือนี่เป็นทิศของอะไรคะปีนี้
ทิศเหนือเนี่ยก็จะเป็นทิศของดาวชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจบารมีนะคะเพราะฉะนั้นจะทำยังไงดีก็คือทรงผมธาตุน้ำเนี่ยง่ายๆเลยคือไดฟล่า
ค่ะ อ๋อที่เป็นคลื่นลอนใช่ไหมคะ
หน่อยๆเออ ขึ้นเล็กๆแบบหยิกหน่อยๆแต่ถ้าใครบอกว่าฉันชอบผมตรงเพราะดิฉันเซ็กซี่กว่านะคะเพราะฉะนั้นอาจจะเลือกเป็นต่างหูทรงกลมมา match กับในบริเวณทิศเหนือก็ได้
เพลอนิดนึง อ๋อ อ๋อค่ะ
สีผมเนี่ยก็ให้ตกประกายหมอกลงไปเพราะว่าพวกตกประกายหมอกเนี่ยมันก็จะทำให้อ่าเป็นตัวแทนของธาตุน้ำอยู่แล้วน้ำก็ลดลงตรงนี้ก็เป็นชื่อเสียงเกียรติยศอะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามเน้นร่างกายนะคะให้มีเอวและก้นเข้าไว้อย่างเอวเนี่ยก็คือพอเอวเราคลอดไปแล้วมันสะโพกมันจะผายแล้วก็สะโพกของผู้หญิงเนี่ยบ่งบอกถึงวาสนาและทรัพย์
อ๋อ อ๋อ ค่ะ เอาละค่ะนี่เป็นการปรับฮวงจุ้ยบุคคลนะคะซึ่งสอนฟังแล้วเนี่ยปรับง่ายมากฟังแล้วสามารถไปทำได้เลยไม่ต้องไปซื้อของอะไรใหม่ด้วยหยิบจับให้ถูกชิ้นถูกแบบถูกสีแค่นั้นเองปรับฮวงจุ้ยรับโชคลาภกันได้แล้ววันนี้ต้องขอบคุณคุณเกศจริงๆนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าจะชวนคุณเกศกลับมาแล้วก็มาคุยกันต่อในเรื่องของโงเห้งโดยตรงใครสนใจต้องติดตามวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
อ่า ใช่ค่ะ ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มตราสิงห์ ลดน้ำหนักดูแลรูปร่าง พร้อมดีท็อกซ์ชะล้างสารพิษ ด้วยอาหารเสริมคณิษฐาฟรุตตามิน โทร ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สาม สาม ครีมหน้าเรียว reface สัมผัสประสบการณ์ใหม่เพื่อใบหน้าแลดูเรียวกระชับได้รูป โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ศูนย์ ผลิตภัณฑ์ตราแม่พลอย เสน่ห์ไทยแท้แม่พลอย
ช่วง Celebrity Talk วันนี้นะคะ แขกรับเชิญเซเลบของสอนเป็นดารานักแสดงสาวคนหนึ่งค่ะ ซึ่งระยะหลังเนี่ยนะคะ ได้ยินข่าวแว่วมาค่ะ บอกว่าเธอเนี่ยพลิกโฉม make over look ตัวเองจนกลายเป็นเหมือนคนละคนไปเลยทีเดียวนะคะ เกิดอาการอยากจะรู้ขึ้นมาเลยว่า เกิดอะไรขึ้นกับเธอคนนี้ก็เลยให้ทีมงานเนี่ยพยายามไปทำนัด จนวันนี้ทำนัดเธอได้สำเร็จยืนสวยเป๊ะอยู่ข้างๆสอนตรงนี้มาคุยกับน้องจุ๊บกันเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่สอน
โพสใหม่โพสใหม่พี่ชอบ
โพสต์
นี่ นี่ยืนหันหลังนะ ถ้าเราไม่รู้จักกันมาก่อนนี่คิดว่า hot model คุณน้องเอวคอดมาก
นี่ค่ะ ค่ะ
หน้าท้องแบนเรียบผิวพรรณสดใสขนาดนี้
อ๋อค่ะ
เปลี่ยนไปเยอะมากเลยเนาะ
โอ้ยก็เมื่อก่อนไปในวงการบันเทิงไปไหนไปไหนสวัสดีค่ะป้าจุ๊บแจงสวัสดีค่ะคุณน้าคุณอาอุ้ยรู้สึกเลย
เห็นสมัยก่อนทุกคนนี่ให้ความเคารพมาก
ใช่ค่ะ
เข้าไปในงานนี่คนยกมือไหว้กันเกลียวกราวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คิดว่าเราแบบว่า
อาวุโสอาวุโส
รุ่น อาวุโสแล้วจะบอกเลยนะคะพี่สอนไม่กล้ามาแต่งตัวแบบนี้นะเพราะค่อนข้างจะแบบว่าเป็นคนเจ้าเนื้อพุงใหญ่มีต้นขาต้นแขนนะคะเพราะระบบขับถ่ายไม่ดีจุ๊บเป็นคนแบบจริงๆค่ะ
ค่ะ เข้าใจ อ๋อ อ๋อก็เคยเห็น เคยเห็นน้องจุ๊บมาก่อนสมัยก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้นะเขาถึงแววกันมาไงคะบอกว่าสามารถพลิกลุคตัวเองได้เยอะมากแล้วจะบอกคุณผู้ชมว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
รู้ไหมจุ๊บรู้ไหมว่าตอนนี้คนในแวดวงเขา
อืม ค่ะ เขาว่ายังไงคะ
เขาเมาส์กันว่าจุ๊บเนี่ยเป็นเจ้าแม่เอวลอยไปแล้วนะ
อุ้ยใส่ทุกวันเลยพี่
อ๋อเจ้าแม่เอวลอยเนี่ยอย่างเงี้ย
เหมือนเหมือนกับว่าเมื่อก่อนนี้มันเก็บกดไงคะพี่ตรงเนี้ยไม่มี curve นะไม่มี curve นะตรงนี้เขาจะเป็นหนอก
เป็นหนอกใช่ไหม ผู้หญิงหลายคนเป็นอย่างนี้นะคะ
ใช่แล้วพอหันด้านข้างอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้เลยนะคะ curve อย่างนี้เลยแต่ตอนนี้นะคะแบนราบนะคะมีส่วนเว้าส่วนโค้งอ่าเห็นไหมคะ
เออ แต่จริงจุ๊บเปลี่ยนไปเยอะจริงอย่างนั้นเดี๋ยวจับเธอมาไขข่าวเรื่องนี้กันยาวๆลึกๆดีกว่าว่าแอบไปเจาะไปฉีดไปดูดอะไรมาต้องมีแน่ๆเลย
ค่ะ ค่ะ ว้ายพี่สอน
ช่วยไขนิดนึงว่าทำอะไรมาบ้าง
ไม่เลยจะบอกเลยนะคะว่าตัวจุ๊บเองอ่ะเป็นคนที่กลัวเข็มที่สุดจนมีเพื่อนนะคะพี่สอนดูละครไง
ค่ะ ค่ะ
บอกแกคิดว่าป้าที่ไหนทำไมแก่ๆอย่างนี้ผิวคล้ำแห้งกร้านนะคะแล้วก็ฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆเนี่ยมันขึ้นเต็มหน้าเลยเออมาสังเกตตัวเองว่าจริงๆแล้วว่าตัวเองอ่ะเป็นคนระบบขับถ่ายไม่ดีคือถ่ายอ่ะไม่ออกนะอาทิตย์หนึ่งถ่ายสองครั้งกินยาแบบว่ารีเร่งการถ่ายอ่ะสองเป็นสี่สี่เป็นหกแล้วมันไม่ถ่ายแล้วอ่ะหรือว่าเราลองนะพี่ไอ้ที่สวนกาแฟแล้ว
ค่ะ ไม่ได้เลยเนาะ อ๋อ เป็นไงบ้างโอเคไหม
ต้มต้มกาแฟร้อนไป
คะ
ลำไส้อักเสบนะคะ
คือจุ๊บนี่สู้สู้ตายเรื่องของท้องผูกหรือขับถ่ายยากไม่ได้มากมาย
อืม จริงค่ะ โอ้โห จะบอกว่าสุดๆ ถ้าเกิดว่าเช้าขึ้นมาเนี่ยเราตื่นขึ้นมาพอไม่ขับถ่ายปุ๊บอะของเสียมันจะสะสมในร่างกายใช่ไหมคะพอสะสมสะสมเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่าดูดของเสียเข้าไปใช้ในร่างกายของเราผิวพรรณเราก็แห้งกร้าน
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
ริ้วรอยก็จะมาพุงใหญ่นะที่เราคุยกันที่สำคัญที่สุดเขาบอกว่ามะเร็งในลำไส้หรือริดสีดวงทวารเนี่ย
ค่ะ อืมใช่ใช่ใช่
คือแบบว่าสำคัญที่สุดมากๆเลยอืม
ถ้าอย่างนั้นวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยจุ๊บแจงทำยังไงบ้าง
ค่ะ จุ๊บเนี่ยมีตัวช่วยค่ะจะบอกว่าเป็นนมผงโยเกิร์ตสามารถนะคะทำการดีท็อกล้างสารพิษนะคะแล้วก็แบบว่าขับถ่ายนะคะจากสิ่งสกปรกที่มันสะสมในร่างกายของจุ๊บอะที่มันเป็นคราบตะกันต่างๆที่สะสมมาเกือบสี่สิบปีอะพี่คนสเปนอะพี่แบบว่าดีท็อกทุกเช้า
เป็นยังไงคะ ค่ะ อืม
เขาจะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่าย
ใช่ มีหน้าเนาะ
ถึงเป๊ะเวอร์อย่างนี้ไงคะพี่ค่ะ
เป๊ะแน่นเปรี้ยตึงไปหมดทั้งตัวอย่างนี้
จุ๊บรับประทานไม่นานนะพี่สอนแล้วก็หุ่นเป๊ะขนาดนี้นะคะเพื่อสุขภาพที่ดีและลำไส้ของเราจะได้สะอาดสืบแววมาว่าพี่สอนชอบรับประทานโยเกิร์ตวันนี้จัดให้เลยค่ะ
ค่ะ อืม ใช่ อ๋อ โห
นี่ค่ะ
อ้าวไหนบอกเป็นแบบผง
หกชั่วโมงถึงแปดชั่วโมงก็จะครูดคราดนะคะถ่ายเป็นปกติ
คุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าไม่ใช่ว่าทานง่ายนะไม่ใช่ดื่มง่ายนะอร่อย
ค่ะ อร่อยค่ะ
อร่อยเลย
จริงๆแล้วอาทิตย์หนึ่งเนี่ยดีท็อกสักหนึ่งถึงอ่ะสองถึงสามครั้งก็ได้ค่ะก็
ก็ได้ไม่ต้องดื่มทุกวันก็ได
อ่ะแต่ถ้าเค้ล็ดลับจุ๊บนะคะจุ๊บคือแบบว่าเป็นคนถ่ายยากนะคะสามวันแรกเนี่ยจุ๊บจัดหนักเลยค่ะคือแบบว่าดื่มทุกวันวันแรกนะพี่สอนอุ้ยสีนะคะเข้มมากพอวันที่สองนะคะพี่สอนขาสีก็จะเริ่มดีขึ้นพอวันที่สามนั่นแหละหมอนทองเรียกพี่เลยพี่แล้วจุ๊บไปให้หมอตรวจลำไส้นะพี่ตอนช่วงที่แบบว่าจุ๊บลำไส้แบบแย่ๆไม่ขับถ่ายอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ คือดื่มทุกวันก่อน ค่ะ อ๋อ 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 ค่ะค่ะ ค่ะ
สีดำเป็นตะกันเลยแต่พอเรารับประทานนมผงโยเกิร์ตนะคะดีท็อกล้างสารพิษแล้วนะ
อืม
ลำไส้เป็นสีชมพูเลยพี่
อืมวันนี้ใครอยากได้ความรู้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องนี้นะคะโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์สอง นะคะ สองเก้าศูนย์ สามเก้าเก้าเก้า นะคะ ฟังครั้งเดียวนะคุณผู้ชมค่ะ ได้ใช้ดูแลตัวเองตลอดชีวิตได้เลย
ค่ะ
จะได้สวยเป๊ะเวอร์
ค่ะ
แบบน้องจุ๊บแจงในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่สอนค่ะขอบคุณค่ะ
สุดท้ายช่วงนี้ต้องขอขอบคุณ location สวยๆนะคะ กับร้าน Marco Eat and Drink Store ค่ะ อยู่ที่โรงแรมสลินโฮเทลนะคะ สุขุมวิทซอย สิบเอ็ด ค่ะ เป็น boutique hotel สุดชิคเลยสไตล์ Asian French นะคะ ขอบอกว่าต้องแวะมาน่ารักมากๆ อยู่ใกล้ๆกับ บี ที เอส นานานะคะ คุณผู้ชมสนใจแวะเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ สลินโฮเทล ดอท คอม ได้เลยค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านนะคะ กับน้ำดื่มตราสิงห์แม่พลอยคณิษฐาฟรุตมิน ครีมหน้าเรียว reface นะคะ เครื่องผลิตน้ำดื่มอัลคาไลน์ เค วาย เค และผลิตภัณฑ์ข้าวทองรวมทั้งไวต้าเซนส์นะคะ แคปซูลชีวจิต ล้างสารพิษในร่างกายด้วยสารสกัดบริสุทธิ์จากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Pierdo la cabeza y lo único que pienso es repetir.